การที่เราจะเข้าไปเชื่อมต่อกับปัญญาญาณหรือว่า พลังงานมหาปัญญาหรือ Universe นะคะ เราเนี่ยจะใช้วิธีการแบบนี้ค่ะ เราจะต้องปรับคลื่นความถี่ของตัวเรานะคะ ในใจของเราหรือว่าคลื่นสมองของเราให้เข้าไปอยู่ในสภาวะของความผ่อนคลาย หรือที่เขาเรียกกันว่าคลื่นอัลฟาหรือว่าเซตานั่นเองนะคะ เวลาที่เราเข้าไปอยู่ในสภาวะของการเป็นอัลฟาหรือว่าเซตาเนี่ย จะทำให้สมองของเราอะค่ะ slow down ลงนะคะ เวลาสมองของเรา slow down ลงเนี่ย ความคิดของเรามันก็จะนิ่งลงด้วย เวลาความคิดของเรานิ่งลงใช่ไหมคะ สมองของเราจะมีเนื้อที่เหลือให้กับนะคะ ปัญญาญาณหรือว่า intuition เนี่ยเข้ามา สู่ในจิตใจของเราได้ เราก็สามารถที่จะเข้าสู่โลกภายในของตัวเราได้ หรือที่เขาเรียกกันว่า inner world แล้วเราใช้อะไรรู้ไหมคะ ในการเดินทางเข้าไปสู่ inner world นั้น ยานพาหนะของเราที่จะใช้เดินทางไป คือ imagination ค่ะ เราจึงจำเป็นที่จะต้องฝึกในการ imagination และเราจะต้องไม่เหยียบเบรกตัวเองด้วยคำว่า ใช่หรอ คิดไปเองหรือเปล่า มันจริงหรอ มันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ยังไง นั่นคือการที่เราเนี่ยกำลังเหยียบเบรกตัวเองนะคะ คราวนี้ล่ะค่ะ พอเมื่อเราเนี่ยใช้ยานพาหนะที่ชื่อว่า imagination หรือการจินตนาการเข้าไป เราก็จะเข้าไปสู่ inner world ของเรา ซึ่งจะมีทุกๆอย่างอยู่ในนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ภูมิปัญญาที่เรียกว่าปัญญาญาณ หรือการปิ๊งแวบนั่นเองนะคะ ทุกๆอย่างที่เป็นอัจฉริยภาพส่วนของคุณนะคะ จะหลั่งไหลเข้ามาในความรู้สึกและในความคิดของคุณ แล้วคุณก็ดึงนำพลังงานตรงนั้นล่ะค่ะ อัจฉริยภาพของตัวเองอะ มาใช้ในชีวิตประจำวันของคุณค่ะ นี่แหละค่ะ คือการเดินทางเข้าไปแตะเรื่องของ intuition หรือปัญญาญาณค่ะ